ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดมังกรหยก ห้าแสน บาท การันตีผลตอบแทนรวม สี่พันสี่ร้อย บาท เหมาะกับใคร เราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ และถูกรางวัลอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน มังกรหยกนะครับ เป็นสลากชุดใหม่ของธนาคารธกส ฝาก หนึ่งร้อย บาท ลุ้น สิบ ล้านบาททุกเดือนเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย สลากออมทรัพย์ธกสชุดมังกรหยกนะครับผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มนิติบุคคล นิ นิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยทุกประเภท การรับฝากนะครับ รับฝากหน่วยละ หนึ่งร้อย บาท ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile หรือเคาน์เตอร์ธนาคาร ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป อายุการรับฝาก สอง ปี ครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝากอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายอัตราดอกเบี้ย ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก สอง ปี จะได้รับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์ หน่วยละ ศูนย์จุดสี่ บาทนะครับ คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสอง ต่อปี โดยธนาคารธกส.จะทำการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติ ผู้ฝากไม่ครบ สาม เดือน ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก สอง บาทต่อหน่วยถอนคืนได้ เก้าสิบแปด บาทต่อหน่วย ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย จำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับ ประกอบไปด้วยเงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดรวมนะครับ สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสอง รางวัล เป็นเงินรางวัลสูงสุดนะครับ เก้าสิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทโดยประกอบไปด้วยรางวัลที่หนึ่งเสี่ยงหมวดจำนวนหนึ่งรางวัล รางวัลละ สิบ ล้านบาท รางวัลที่หนึ่งต่างหมวดจำนวน เก้าสิบเก้า รางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สองหมุนสามครั้งนะครับจำนวนรางวัล จำนวน สามร้อย รางวัล รางวัลละ ห้าพัน บาท รางวัลที่สามหมุนสิบครั้ง จำนวน หนึ่งพัน รางวัล รางวัลละ สองพันห้าร้อย บาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัวหมุนหนึ่งครั้งจำนวน หนึ่งแสน รางวัล รางวัลละ หกร้อย บาท รางวัลเลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้ง จำนวน สอง ล้านนะครับ รางวัล รางวัลละสิบ เอ่อ รางวัลละ สิบ บาท รางวัลพิเศษเสี่ยงหมวดมี มี สิบหก รางวัลด้วยกัน รางวัลละ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ โดยจะจับ นะครับ ครั้งละ สอง รางวัลนะครับ รางวัลละ หนึ่ง ล้านบาทโดยจับในปี สองห้าหกแปด ในเดือนมิถุนายน กันยายน และธันวาคม ปี สองห้าหกเก้า เดือนมีนาคม มิถุนายน กันยายน ธันวาคม และปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ในเดือนมีนาคมนะครับ นะ รางวัลพิเศษห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เพราะนั้นใคร นะครับ สนใจอยากจะฝากนะครับ อยากจะฝากจะออมในรูปแบบของสลากออมทรัพย์ธกสก็ห้ามพลาด ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดมังกรหยก ห้าแสน บาท จะได้รับ ห้าพัน หน่วย ห้าพัน หน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัลนะครับ เลขท้าย สาม ตัวที่มันหมุน สอง ครั้งเนี่ยนะครับ รางวัลละ สิบ บาท โดยนะครับ เลขท้าย สาม ตัวเลขละ สิบ บาท จำนวน สิบ หมายเลขด้วยกันที่ถูกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราซื้อแบบครอบคลุมนะครับ ทุกหมายเลข สิบคูณสิบ ก็ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยคูณยี่สิบสี่ ก็ สองพันสี่ร้อย บาท ครบกำหนดจะได้ดอกเบี้ยหน่วยละนะครับ ศูนย์ ศูนย์จุดสี่ บาทนะครับ ศูนย์จุดสี่ บาทคูณ ห้าพัน หน่วยก็ สองพัน บาทนะครับ รางวัลนะครับ สองพันสี่ร้อย บาท บวกดอกเบี้ย สองพัน บาทเป็นนะครับ โทษทีเป็น สี่พันสี่ร้อย นะครับ เป็น สี่พันสี่ร้อย บาท ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท สี่สิบ สตางค์คูณ ห้าพัน หน่วยก็เท่ากับ ห้าแสนสองพัน บาทนะครับ รางวัล สองพันสี่ร้อย บาท ห้าแสนสองพัน บาท บวก สองพันสี่ร้อย บาท เป็น ห้าแสนสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ ผลตอบแทน สี่พันสี่ร้อย รับไปเลยนะครับ ก่อนจากการสลากนะครับ ออมทรัพย์ชุดมังกรหยกเป็นชุดใหม่นะครับ ใครสนใจก็ลองลุ้นดูนะ ลองซื้อดูนะครับ ซึ่งเปิดให้ซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ แคมเปญนี้จะเด็ดจะดวงใครจะถูกรางวัลยังไง ลองพิมพ์มาใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ